สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เราไม่มีบรรยากาศของงานบุญ เพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอัปเดตสวนของกูเล็กนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรทำบ้างในสวนนะครับ วันนี้เราก็มีการเลี้ยงปลาแล้วก็มีปลูกหน่อไม้ไว้กินเองนะครับ เราก็ไม่ได้ปลูกเยอะ ปลูกนิดหน่อย พอได้กินในครอบครัวนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาตะเพียน แล้วก็ปลาหมอ เป็นชุมพรหนึ่งนะครับ ก็เราก็ได้ทำการเพาะไปเมื่อช่วงประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ เราก็เพาะลงไปแล้วก็ในช่วงนั้นน้ำก็คงจะร้อนไปนิดนึง ก็เลยทำให้ปลาติดไม่ค่อยเยอะ แล้วเราก็จะปลูกผักกระแยง แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็มีการดำนา แต่ดำนาพอดีปลาโตขึ้นมาปลาก็เลยกินต้นข้าวเราไปหมดนะครับ ก็เลยเหลือเท่าที่เห็น แทบจะไม่เหลือเลยก็ว่าได้ครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ เราก็จะใช้กระเบื้องล้อมกันปลาออกนะครับ พอดีเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ แล้วก็กลัวปลาที่เลี้ยงไว้จะออกก็เอาใช้กระเบื้องเก่านะครับ มาล้อม นี่ก็จะเป็นกบ เราก็ทดลองเลี้ยงแบบกระชังลอยน้ำนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องล้างบ่อ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เราเลี้ยงแบบใส่ท่อ แล้วก็ทดลองหลายๆแบบนะครับ นี่ก็เป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เริ่มจะโตแล้วครับตอนนี้ เป็นปลา ตะเพียนแล้วก็ ปลาหมอเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นปลาที่เกิดจากเราเพาะพันธุ์เองนะครับ รอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการเพาะพันธุ์ให้ดูกันนะครับ ว่าเราผสมพันธุ์กันยังไง เมื่อครั้งที่แล้วเราไม่ได้ อัดคลิปไว้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวสายพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะทดลอง ทำการปลูกนะครับ เขาชื่อว่า โคชิฮิราคิ นะครับ เราก็เพิ่งจะได้เมล็ดพันธุ์มา ก็เลยมาทดลองปลูก ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ข้างในบ่อกบเราก็จะมีการเลี้ยงปลาดุกไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ปลาดุกเนี่ยกินหัวอาหาร ที่เหลือจากกบนะครับ บางทีกบกินไม่หมด เราก็ ให้เขาช่วยกินนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีเริ่มทดลอง ลองใหม่หลังจากที่ห่างหายการเลี้ยงไปนานครับ เราก็ได้ทดลอง ที่จะเพาะพันธุ์ปลาใหม่ โดยการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา แล้วก็มาผสม พันธุ์เองนะครับ กล้วยเราก็เริ่มที่จะออกดอกออกผลแล้วนะครับ นี่ก็เป็นมะละกอ อันนี้เป็นดำเนินเตี้ยนะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ มาปลูก นี่ครับ กำลัง อันนี้ปลูกได้หนึ่งปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นฮอลแลนด์ครับ นี่ก็ซื้อมาจากตลาดนัดเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นกองปุ๋ยหมัก เศษใบไม้นะครับ เอามากองไว้เพื่อให้เป็นปุ๋ย อืม นี่ก็ต้นมะกอก เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ บ่อนี้ก็ ปล่อยปลานิลไปสองร้อยตัวครับ ไม่ได้ปล่อยมาก เพราะว่าเรากลัวน้ำท่วมครับ ปีที่แล้วน้ำมันท่วม รอให้ระดับน้ำมันลดถึงจะ ด้านในนี่เราก็จะมี ใบกะเพรา ปลูกกะเพราไว้นิดหน่อยครับ ให้บริโภค ในครัวเรือน แล้วก็จะมีข้าวครับ ตอนนี้เราก็เริ่มตัดแต่งต้นกล้วยออกบ้างครับ หลังจากที่มันรกมานาน เดี๋ยวผมก็จะพาไปดู บ่อกบที่เราแยกมาเลี้ยงอีกแบบนึงนะครับ ก็คือ ใส่ท่อ เตรียมเพื่อที่จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แต่แบบนี้เราต้อง เปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ แต่สำหรับการเลี้ยงในกระชังเนี่ยจะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ เราก็จะแยกส่วนตรงนี้จะเป็น ไว้สำหรับคอกปศุสัตว์นะครับ เตรียมเพื่อจะจะเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ตอนนี้กำลัง ซ่อมบำรุงคอกใหม่ เพื่อที่เตรียมการที่จะเลี้ยงนะครับ อาจจะมีหมูป่า ด้วย ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มทำ ขุดเป็นบ่อ เพื่อที่จะเตรียมไว้ให้เป็ดนะครับ ตรงนี้ เป็ดได้เล่นน้ำ แล้วเราก็จะสูบน้ำ ที่เป็ดขี้ลงไปเนี่ย เพื่อที่จะไปรดต้นไม้นะครับ เป็นการสร้างปุ๋ยในตัวนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อกบนะครับ ที่เราเลี้ยง เลี้ยงแบบนี้ก็คือ เราจะ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แบบนี้ เราแยกออกมานะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กำลังอยู่ในช่วงการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็มีส่วนที่ทำไปแล้วแล้วมันชำรุดทรุดโทรมมานานนะครับ ก็เลยต้องมีการปรับปรุง ใหม่นะครับ นี่กบก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ก็แยกเป็นบ่อไว้ บรรยากาศช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้าวก็ใกล้จะตั้งท้องแล้วครับ บรรยากาศก็ดีมากนะครับช่วงนี้ ส่วนมาก ชาวบ้านก็จะมาหาใส่เบ็ดกันนะครับ แถวนี้ ข้าวกำลังเขียว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ